โอ้ เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะขึ้นซาโอนะครับนู่นซาโออยู่ตรงนู้น หน้าโรงแรมว่ามองจากห้องนอนก็หิมะตกหนักแล้วนะครับ เริ่มแล้วข้างบนคง ฟุ้งน่าดูเลย เรากำลังขึ้นไป หาปีศาจหิมะนะครับ เมื่อวานมาแล้วตอนเย็นแล้วสภาพอากาศไม่ดี อันนี้เราขึ้นทางลัดนะฮะ ตัดจากเมืองยามากาตะขึ้นมาทางด้านหลังนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ป่าสนนะครับ หิมะกำลังตกฟุ้งฟริ้งเลย ทางเป็นน้ำตกนะครับ ขึ้นไปประมาณสัก15 นาทีครับ เดี๋ยวเราจะถึงที่โรเวย์นะครับ เมื่อกี้เราดูสถานะของโรเวย์ในเว็บไซต์ของโรเวย์นะครับยัง ไฟเขียวนะครับทั้งสองจุดนะครับ ตอนนี้เราต่อคิว ขึ้นซาโอโรเวย์นะครับ คิวเยอะนิดนึงครับ
มาอ่ะถุงมือเปื้อนไหมอ่ะ
ค่าขึ้นนะครับ ไปกลับนะครับคนละ 3,800 เยนนะครับ มาตอนนี้รอคิวขึ้นอยู่นะครับ ซื้อตั๋วผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นไปปีศาจหิมะนะครับ โอ้โห ต้องกลัวความสูงลืมไป ส้มเป็นไงส้ม เป็นไงส้ม ทำไมตาหยีส้ม
ต้องหลับตาเหรอ
น้ำน้ำ เนี่ยนะ
น่ากลัวมากเลยครับ โอ้
นี่แค่เริ่มนะส้ม ลึกเยอะ เดี๋ยวมันสั่นด้วยนะ
สวยงามมาก
ลากเหมือนแบบพาจอก้าไปโรงเรียนอะ
ไม่ไปแล้วลากเจอจอก้าลาก
ไม่จักก้า กำลังขึ้น ยอดซาโอนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ความสูง 1,300 เมตร เหลืออีก 300 กว่าเมตรนะครับ <coughs> เปลี่ยน cable car พี่ต้าอากาศบางนะนี่ขานี่หน้าขา เรากำลังไปไหนคะนี่ แชร์ไหมคะ
แชร์แชร์พี่กบแชร์แชร์
ครับเราตอนนี้เราอยู่ 1,300 เมตรนะครับ เราจะขึ้นไป 1,600 เรามาต่อ โรเวที่สถานีนี้นะครับ ดูหนาไม่ลูกบอกคุยกับแม่คุยกับแม่ คุยกับแม่
อยากได้แชร์ ดูเสื้อสิคะ
จ็อกก้าไหนวะ
กลับบ้านจ๋า ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
บายบายหน่อยบายบายหน่อย อ้าว
ไหวไหม เดี๋ยวให้ก่อน ไม่มีคนเลย นี่เท่ากับตึก16ชั้นเลย
ตอนนี้เป็นไงลูก
ถ้าอย่างนี้ดีนะมันมองไม่เห็น
เป็นไงคะ
อย่างนี้จะดีดีใช่ไหม ไม่เห็นคือได้ใช่ไหม
น่ากลัว
ใช่ใช่
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
แต่มันไม่เห็นอะไรเลยนะ
ป๊า
เดี๋ยวลูกแป๊บนึงมาถ่ายวิดีโออยู่
แม่
มันจะเรียกเขาถ่ายวิวเนี่ย
ไม่ดู
มีตัวอะไรเนี่ย
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ โอ้ยมือจะขาดแล้วนะ ลบ6แล้วครับ ไหนฮะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเค เราอยู่บนนี่ ซาโอนะครับ อยู่ที่ซาโอนี่พระพุทธรูปซาโอนะครับ ในบางปีที่หิมะเยอะนี่จะท่วมเสียนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันอยู่ตรงนี้สักแป๊บนะครับ ไม่รีบนะครับ เดินมาไกลนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นกันอยู่ตรงนี้สักแป๊บเดินมาไกลนะฮะ
โดนแน่
มาเลย
ครับเราอยู่บนยอด ภูเขาซาโอะนะครับ ตรงนี้ 1,663 เมตรครับ ความสูงใกล้เคียงกับภูทับเบิกนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่ คนญี่ปุ่นเชื่อมั่นว่าปกปักรักษานะครับ ในบางปีที่ หิมะเยอะๆมากๆเนี่ยจะท่วมถึงหูเลยนะ ถึงหูพระเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณตักนะครับ-6ครับ ขอถ่าย3คนนี้ขอถ่าย3คนนี้
เฮ้ยเราใส่สโลว์ได้ไหม
รอไง
ถ่ายสโลว์ได้ไหม
ได้อยู่รอตรงนี้เลยนะ ขอเก็บบรรยากาศหน่อยนะครับ เป็นไงบ้างพ่อน้ำมูกดูโอ้โห
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
แต่สบายก็ชินแล้วใช่ไหมชินแล้วนะ
สวยครับสวย
พี่ตั้มเป็นไงบ้างครับ ยกมือหน่อยครับ น้องปลาเป็นไงบ้าง ยูทูบเบอร์มาแล้วครับหน้าเป็นไง เหรียญจ๊อบเป็นไงครับ
เยี่ยมครับผม
ป๊อครับป๊อหันหน่อยครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
พร้อม
หัวเข่านะครับ
Mission complete นะครับเรา
หัวป้องไม่ตกตา
ส้ม เป็นไงบ้าง หนาวมาก Nani เป็นไงบ้างลูก Nani
หนาวมาก
ชอบไหมลูกแล้วเจ้าก้าอยู่ไหนเนี่ย อยู่ในถ้ำเหรอ อันนี้อยู่ในตัวปีศาจหิมะ เด็กสองคนถูกปีศาจหิมะกินอยู่ข้างใน
ตาดีมาก
ขับสี่ตะกุยขึ้นมาเลย
โอ้ยตายไม่เห็นอะไรเลย
วันนี้อยู่บนยอดเขาซาโอะนะครับ เป็น Ice Monster นะครับ ปีศาจหิมะ มาถึงแล้ว อันนี้สรุปหิมะอร่อยไหมลูก ไหนชิมสิ รสชาติเป็นไงลูก
เนื้อแข็งไก่
เนื้อแข็งใจ นี่สดๆเลยนะลูก เป็นไงคะ อ่ะครับหันมาหน่อยครับ ยกไม้ยกมือหน่อยครับ
ดูนี่
โอเค ถ่ายรูปนะฮะ
สนุกมากเลย
แก๊งเรานะ
อะไรเลย
กำลังลงมานะคะ
ตัวแสบสนุกมากครับ
เดี๋ยว หามุมเซลฟี่ก่อนหามุมเซลฟี่ก่อนให้เห็นหมดยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องมาเฝ้า
ป๊าป๊า
นี่จะกล้าสรุปง่วงหรือหิว
หิวไอ้หนูง่วง
ง่วงหรือหิว
หิว หิวกับง่วง
ไปแล้วครับ
เอาเท้ามาตรงกลางเอาเท้า มาข้างซ้ายค่ะ เท้าเบี่ยงมาข้างซ้าย
เหรอครับ ใช่ครับ
เอาคุณแม่ก็อยู่เหรอครับ อ๋อ
เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันหัวหินเลย
เจอกันเจอกัน แยกย้ายแยกย้ายเจอกัน เจอกันเจอกัน นะครับเราจะวัดบันไดพันขั้นนะครับ คุณโอรานฟิตมาจากกรุงเทพนะครับจะดูแล้วจะได้กี่ขั้นอันนี้ก็ซ้อมกันทุกวันนะ ไป ไปครับว่าตั้มเป็นไงนะตั้มเมื่อกี้พ่อบอกว่าตั้มทำไมนะ
ตั้มนัดบอกว่าจะไปจะขึ้นไปด้วยกันครับหนีกลับไปก่อนแล้วครับ เห็นนัดกันเป็นอย่างดีแล้วครับหนี
โอเค
ระวังลิงนะ
โอเคไป
ไปแล้วนะครับ
ครับไปครับ โอเคครับ วัดบันไดพันขั้นนะครับหิมะตก ปิดเลยวันนี้ เฮ้ยไม่ได้เสียงเหงื่อเลยครับ
เหนื่อยมากเลยฮะ